ข้าหลงทางมา พอจะหาทางออกให้ข้าได้ไหม ให้ผมได้ไหมครับ
ข้าให้เจ้าได้ มีทางเดียว คือตาย
ไหนทำอะไรข้า ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วัดพาหลอนนะครับก็วันนี้นะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้ผมเดินทางมาไกลมากๆนะครับผมก็อยู่ใน ฝั่งพม่านะชายแดนฝั่งพม่านะตอนนี้คือ เดี๋ยวข้างในอีกหน่อยเนี่ยจะเป็นฝั่งพม่านะผมเพราะว่าอยู่ใกล้กับฝั่งพม่ามากนะครับผมพี่ๆคือเดินทางมาไกลมากๆครับทุกคนเพราะว่าแถวเนี้ยผมไม่เคยมาเลยนะ มาเป็นครั้งแรกทุกคนแบบ ป่าแบบเป็นร่องน้ำเก่าไม่มีน้ำน้ำแห้งไปหมดแล้วนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวผมอ่ะจะถ่ายให้ดูนะทุกคนเพราะว่า ก็ สถานที่แห่งเนี้ยคือมีป่าสัตว์ป่าอันตรายมากมายนะครับผม ก็มีสัตว์ป่าเยอะเลยทุกคนได้ยินเสียง นกร้องหรืออะไรร้องไหมทุกคน บางที ตรงนี้ทุกคนมีห้างเก่าด้วยนะทุกคนคือน่ากลัวมากๆนะครับผมคือผมเดินมาไกลมากๆก็บอกเลยก็เราจะมาตามหาหญิงเพชรกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอหญิงเพชรหรือเปล่านะทุกคนเพื่อนนั้นก็แยกกันไปตามหาฝั่งนู้นนะก็ไปด้วยกันนะเราก็แยกทางกันไปนะผมไม่รู้ว่าวันนี้ทุกคนจะเจอหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือยังต้องเดินทางอีกไกลไงไม่รู้ว่าจะเจอเปล่านะผมเพราะว่าตอนนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะก็เราวันนี้ผมก็ได้มาแค่คนเดียวนะผมก็เลยไม่ได้ แบบเดินไปกับเพื่อนนั้นนะ ก็เราเดินแยกกันนะเผื่อแบบ อาจจะเจอไวกว่าเดิมนะถ้าเราเดินแยกกันนะครับผมยังไงฝากไว้พี่ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็เพื่อนนั้นด้วยนะตอนนี้เพื่อนนั้นไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วทุกคนก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะผมไม่รู้ว่าจะเจอท่านหญิงเพชรหรือเปล่านะผมก็ยังไงทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ ก็อาจจะถึงอยู่ข้างหน้านู่นนะทุกคนไม่รู้ว่าข้างหน้านู่นน่ะ คืออะไรนะทุกคนเดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปถ่ายดูนะพี่ๆก็ยังไงผมได้กลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนมีควันแบบนี้ทุกคนแบบไล่มาจากข้างบนนู่นนะไม่รู้ว่าคือกลิ่นอะไรนะครับผมทุกคนแบบเหมือนคล้ายคนจุดอะไรนะครับผม ก็ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจผมเลยนะ ตอนนี้คือเสียง มันอยู่รอบๆเลยทุกคนได้ยินเสียงไหม มันเสียงเดินรอบๆอะครับผม เอางี้ทุกคนถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหน่วยทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ก็นะผมทุกคน ที่นี้คือที่อะไรไม่รู้นะผมทุกคน คือ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อแล้วทุกคนเพราะว่า เหมือนผม เดินหลงทางนะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวหาทางก่อนคือดูทุกคนทางแทบไปไม่ได้เลยนะ โหดูดิ คนนะครับผม คือเดินที่ไกลอ่ะ ก็นะผมคนตอนนี้คือ ในลำธาร ลำธารนี่คือแบบ แห้งแล้งไปหมดเลยนะทุกคนเหมือนจะเคยเป็นร่องน้ำมาก่อนนะ ตอนนี้คือแห้งแล้งหมดแล้วเพราะว่าไม่มีหน้าฝนเลยนะผมพี่ๆ คือ โอ้ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะเหมือนผมเลยหลงทางนะทุกคน อุ้ย ทางก็เดินยากอีกนะครับผม ทุกคนตอนนี้คือทุกคนได้ยินเสียงไหมเหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้อะ เนี่ยทุกคน คนได้ยินเสียงไหมเสียงอะไรไม่รู้อะรอบๆเนี่ยทุกคน ขอนะผม ต้นไม้ไผ่ก็เยอะอยู่นะทุกคน ไปพี่เดี๋ยวเราเดินไปต่อ โห ดูต้นไม้ดิทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปต่อแล้วพี่ อันนี้ผมเดินตามร่องน้ำมาเลยนะ เพราะว่า ยังไงแบบ ตอนนี้ผมหาน้ำตอนนี้คอแห้งมากทุกคน โหทุกคนดูเดินยากมากนะผมพี่ บอกเลย ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้หาทางออกอยู่นะ แล้วก็หิวน้ำคอแห้งด้วยทุกคน เพราะน้ำที่เต็มมาก็หมดแล้ว เพราะว่าเราเดินไกลมามากๆเลยทุกคนไม่คิดว่า ป่ามันจะไกลขนาดนี้นะครับผมพี่ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อ ทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินไปต่อนะคือตอนนี้ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนแล้วนะครับผมพี่ ตอนนี้คือทุกคนดูบรรยากาศดิ โห ไกลมากๆอะทุกคน ไป คนดูดิ เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรวะ เฮ้ยคนดิ ข้างหน้าคืออะไรวะ ดูทุกคน ผมไม่รู้นะว่าคืออะไรดูมีก้อนหินแบบนี้ทุกคนมาบังตรงนี้ มัน ช่างเถอะทุกคนช่างมันเถอะตอนนี้เดี๋ยว เราเดินไปต่อไป เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมพี่ ทุกคน ทำไมผมเดินวนไปวนมาวะ เหมือนทางนี้คุ้นๆนะทุกคน เนี่ยไม้ไผ่เนี่ย เนี่ยคนดูต้องก้มเนี่ย มันเดินไปเดินวนเดิน วนไปวนมานะครับผมพี่ ก็เหมือนเดินวนไปเดิน วนมาเลยนะ ใช่เลยนะพี่ วนไปวนมา ใช่เหรอวะ ไม่รู้ว่าป่านี้มีอันตรายหรือเปล่าคือเงียบมากนะผม เนี่ยทุกคนเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูข้างหน้าดิ เหมือนผมเดินวนไปเห็นว่าผม ตอนแรกผมก็เดินมาไกลแล้วนะครับผม คือผมบอกนะคือผมรีบเดินจัดนะครับผม คือยิ่งเดินยิ่งเหนื่อยคน ทำไมต้องมาที่เดิมวะ ดูใบพวกนี้ดู มันก็มาที่เดิมเลยนะ มันวนอยู่ที่เดิมเลยนะครับผมพี่ ใช่เลยนะครับผม ไป เฮ้ยคน ตอนนี้คือ ใช่เลยนะครับกลับมาอยู่ที่เดิม ตอนนี้คือเหนื่อยมากๆนะครับพี่ๆ ป่าที่นี่มันผมเดินหลงเข้ามานะทุกคน ผมไม่น่าเดินหลงเข้ามาเลยนะครับผม เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะทุกคน ขออนุญาตส่องดูรอบๆนะ ตอนนี้คอแห้งหมดแล้วด้วยทุกคน ได้ยินเสียงใครในป่าไม่รู้ทุกคน เฮ้ย เสียงเหมือนคนคุยกันในป่าเลย ทุกคนได้ยินไหม เฮ้ย ทุกคน ใครวะ เสียงคุยในป่า ใครไม่รู้ครับผมพี่ อยู่ข้างหน้านู่นนะทุกคน ตรงที่ผมมา ไม่รู้ว่าคือเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน โอ้ย ทุกคน ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนใครวะ
มึงใครวะ
คือผมเดินหลงทางมาที่นี่ครับ
มาขนาดนี้ มึง มาขนาดนี้วะ
ครับครับ ท่านพอจะช่วยผมได้ไหมอะ
มาเอง
เอาละครับผมใคร เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่
จะทำอะไรอยู่วะ มา
สวัสดีครับ ท่านพอจะช่วยผม
มึงเป็นใครวะมาที่นี่ มึงเห็นเฮียหรือวะ
คือผมมาตามหาท่านยิงเพชรนะครับ
มึงเป็นอะไรมึง กูไม่รู้เรื่องหรือวะ เขาคงคิดว่าเจ้าลงทางมาที่นี่หรือ
อุ้ย ใช่ท่านอุ้ย ข้าหลงทางมา พอจะหาทางออกให้ข้าได้ไหม ให้ผมได้ไหมครับ
ข้าให้เจ้าได้ มีทางเดียว คือตาย
เออ เออไหนทำอะไรข้าเออ เออ เออ เออ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ดู ฮ่าฮ่า อืม อืม ตื่นแล้ววะ
ท่านเป็นใคร
กูคือ หมอผีปีศาจ
เออ โอ้ช่วยข้าด้วย ช่วยผมด้วยครับ เออ เอาใส่ย่อย
ยังมึงเหรอ เออ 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 บอกมึงแล้วอย่ามาเล่นกับกู ไอ้มนุษย์ธรรมดา วันนี้จะมีจะไว้เด็กกู มึง
ทำอะไรกูไอ้หมอผี
อยู่วันนี้แหละมึงเอาไม่ได้ อยู่ดิวะอยู่ได้ยังไงเฮ้ย อยู่ได้ไงวะ
กี่กู
เฮ้ย นี่กูเหรอ
ปล่อยกู
บอกมึงใช่ไหม ท่านที่เข้ามาบ้านทางนี้ ต้องมีแต่ตาย กับตายทั้งนั้น คนที่มาจากในเมืองกู ไม่มีใครรู้ไปสักคน เฮ้อฮ่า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  ฮ่าฮ่า มันจะเป็นใครสิ่งไหนมีนักอะไร มีหน้ากู ก็มีแค่มดตัวหนึ่งแหละ ไอ้นี่ มันถึงอย่างนี้นะ
หมอผี
ตามมึงจะถูกกูอีกรอบเลย กูจะให้โอกาสมึง มึงยอมเป็นศิษย์กูซะ
กูยังไม่ยอมเป็นคนที่ชั่วแบบมึงเด็ดขาดไอ้หมอผี
งั้นเลย งั้นก็มีทางเดียว คือมึง ตาย มึงเข้าไปไหน แค่ตัวกูเองเอายังไม่รอดเลย
มึงเป็นใครกันแน่หมอผี
กูคือ หมอผี ปีศาจ
กูจะไม่ยอมเป็นศิษย์มึงไอ้หมอผี ไอ้หมอผีชั่ว
แต่เมื่อกูให้มึงโอกาสแล้วมึงไม่เลือกใช่ไหม แต่มันจะได้เจอกูแล้ว
ไอ้หมอผี กูจะไม่มีวันเป็นศิษย์มึงเด็ดขาด ต่อให้ยังไงก็ตามอ่ะ
เราก็มีทางเดียว คือมึง ต้องตาย
ขอทุกคนครับถ้าผมไม่รอดที่นี่ออกไปไม่เป็นไร ขอนะผม ไอ้หมอผีชั่วร้ายเนี่ย ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็จะไปเขาที่แห่งนี้นะ
มึงยอมเป็นจริงหรือไม่
ถ้าโปรดจงรับรู้ช่วยลูกช้างด้วยเถอะ
เรามึง
อุ้ยทุกคน
ไอ้หมอผีดำ
เฮ้ย
มึงจำกูได้ไหม
เฮ้ย
มาเลยเลย
เฮ้ยทุกคน
งอก
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมถอยไปเลย เฮ้ยทุกคนเหมือน
มองมานานแล้ว
มันจะได้ผลนะพี่
งอก
มึงเยอะนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยผมจริงด้วย
เขาทำร้ายมนุษย์
คนเหมือนจะมีไม้เท้าด้วยนะ
งอก มาเลยเลย
มันมีไม้เท้าด้วยนะทุกคน
คุยกับกูดีๆใช่ไหม เรื่องจะมีบางเรื่องของกู
มึงเจอของดีของกูใช่ไหม
ไอ้งอก
หรือมึงยังไม่เข็ด
กูจะทำมากกว่า
โหนับ
แบบนั้นมึงก็เก็บบังกูแล้ว
รอบนั้นมึงก็ รอบนั้นกูปล่อยมึงไปไม่นั้นมึงไม่รอด
งั้นเลย
รอบนี้กูไม่ปล่อยมึงแน่
มาเลยมาเลย
เฮ้ยทุกคน
เนี่ยมือกูใช้นิดเดียวพอ รู้ไหมวันนี้เดียวอะไร นิ้วเพชรเต็มที่
แล้วมึงก็ต้องเจอ ไม้เป็นหลักขาของกู
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน เฮ้ย มันจะได้รับบาดเจ็บสองคนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม้มึงหักเลย ฮ่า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 
งั้นมึงก็ตายซะ
ไม้มึงหักแล้วมึงทำอะไรกูได้อีกหรือ
ไอ้หมอผีชั่ว
ไอ้งอก
นี่มึงเยอะนะ
งอก
วันนี้กูจะไม่ปล่อยมึง
มึงเป็นเพื่อนร่วมสนามกูมาตั้งหลายปี กูเห็นมึงไม่เพื่อนกู
มึงก็รู้ว่ากูใคร มึงก็ยัง
อย่างงั้นกูต้องงานไม่เย็นนะมึง
ทำไมทำร้ายมนุษย์ทำไม
เฮ้ยทุกคน เหมือนท่านเจ้าไม่อยู่นะพี่
งอก อย่างไงกู มึงทำร้ายกูไม่ได้หรอก กูบรรลุเป็นเซียนแล้ว
เฮ้ยทุกคนอยู่ดีลมพัดมาแรงขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
แล้วมึงก็ไปมนุษย์คนนี้ไปซะ
กูจะปล่อยมันงั้นมัน มากูดีกว่า
แล้วมึงก็มาลองวิชากูซะ
มาลองในชีวิตกูดีกว่า
เฮ้ยทุกคน
ไหนดิ
ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้มันไม่ลงจริงนะ
ลมเอ๋ย จงมาเถอะ มาช่วยพวกมนุษย์ทั้งหลาย จงทำร้ายไอ้หมอผีคนนี้
ลองบังสมบัติมีชีวิต ลองบังทั้งหมด
มันเป็นคนชั่วร้าย
แม้ใครยิ่งใหญ่เพียงใด กูก็จะกดให้มันเป็นอดีตกู กูคือหมอผีปีศาจจักรพรรดิ
ไปซะ หมอผีนี่มึงเยอะนัก ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นี่มึงอยากออกแรงจริงนัก ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
งั้นหรือไอ้งอก มึงเชื่
กูคือ
อฤทธิ์ของกู อยู่นั่นนี่งั้นหรือ กูคงซ่อนชีวิตของทั้งชีวิต
เจ้ามนุษย์ รีบถอยออกจากสถานที่นี้
เจ้ามนุษย์
ตอนที่เจ้าจะออกไปไม่ได้
โง่
จงไปซะ
เออ
เฮ้ยทุกคน
การที่รู้กูเป็นหมอผี
เจ้ามนุษย์
หมอผีปีศาจจักรพรรดิ
เฮ้ย แล้วท่านนะ
ไม่ต้องห่วงข้าให้มันออกไปเถอะ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
เฮ้ย
เอาละครับผม